คันนี้ไล่น็อตไทเทเนียมมาหลายจุดมากๆ รอกันอยู่ใช่ไหมครับทุกคนสำหรับ Yamaha R1 ผมบอกเลยว่าเสียงนี้ crossplane แบบนี้ต้อง Yamaha R1 เสียงเพราะมากนะครับผมคันนี้นะครับผมเป็นโฉมกระเบนแล้วเราก็เป็นสีน้ำเงินหล่อแบบนี้เลยผมอยากจะบอกว่าคันนี้ผมเปลี่ยนยางหน้าหลังให้ใหม่นะครับผมเป็นยาง Pirelli Rosso T นะครับผมก็คือใหม่เลยนะก็คือ0กิโลเลยเปลี่ยนจากร้านเราเองแล้วก็คันนี้จะมี subframe นะครับเป็นคาร์บอน Kevlar นะตัวนี้กันความร้อนได้จริงคาร์บอนหลายจุดมากๆนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูกันบ้างว่ามีตรงไหนนะฮะจะมีเปท้ายนะครับผมช่วงท้าย Undertail นะครับผมบังโคลนหลังนะบังโซ่คาร์บอนนะครับตรงนี้คือจุดขายของรถคันนี้เลยเพราะว่าคาร์บอนเยอะจริงๆนะมาพร้อมกับปั๊มเบรก Brembo นะครับผมเบอร์ 19 นะครับเบรกหนึบขึ้นนะครับเทียบกับปั๊มเดิมนะแต่ว่าตัวปั๊มล่างก็ยังเป็นปั๊มเดิมอยู่ซึ่งปั๊มดาวตัวนี้ใช้งานดีมากๆนะครับสำหรับปั๊มล่าง Yamaha R1 มือคลัตช์นะครับผมจะได้มาเป็น TW นะครับผมคันนี้ไล่น็อตไทเทเนียมมาหลายจุดมากๆให้ดูว่าตรงไหนบ้างนะอย่างเช่นแข็งเครื่องนะครับผมแล้วก็มีพักเท้านะครับผมก็จะได้เป็นน็อตไทเทเนียมมาชุดสีสีน้ำเงินหล่อๆแบบนี้เลยนะฮะชิวหน้าแต่ง Zero Gravity นะครับมาพร้อมกับปิดรูกระจกไรเทคเอาง่ายๆคันนี้สวยมากๆนะครับผมเป็นโฉมปลากระเบนที่เครื่องสีดำพัฒนาแล้วนะครับผมก็คือมันจะมีเครื่องขาวเนาะซึ่งเป็นตัวปี 16 แต่ตัวนี้เป็นตัวเครื่องดำเลขไมล์อยู่ที่ 22,000 กว่ากิโลถือว่าไม่เยอะนะสำหรับ Yamaha R1 นะครับผมแล้วเรามาฟังเสียงนะครับทุกระบบใช้ได้หมดไม่ว่าจะเป็น ABS Traction นะครับโหมดคันนี้ผมใส่ท่อ ZARD นะครับผม ZARD นะครับผมก็ท่อ ZARD ตัวนี้ก็เสียงเพราะมากๆพอเข้ามาอยู่ใน Yamaha R1 นะ จะมีความ crossplane นะครับแบบ ไม่ใช่2สูบไม่ใช่4สูบ แบบทั่วไป โอ้ บิดสนุกมือมากอ่ะแล้วก็คันนี้นะครับผมเป็นคอท่อไทเทเนียม Y pipe พร้อมกับท่อปลายท่อ ZARD เหมือนที่ผมแจ้งไปตั้งแต่แรกมีอกล่างสนามนะครับเป็นตัวยาวๆนะทำให้รถดูอ้วนสวยขึ้นนะฮะแล้วก็มีครอบแข้งนะครับผมเป็นครอบแข้งแต่งนะกันล้มกลาง Evotech นะครับผมพูดไปหมดแล้วเรามาพูดราคากันบ้างว่าเร้าใจแค่ไหนสำหรับรถคันนี้นะครับผมจัดไป Yamaha R1 ปี 2017 นะครับผม 395,000 บาทแล้วคันนี้ไม่พอนะจัดฟรีดาวด้วยผ่อนแค่ 11,000 นะครับ48 งวดไมล์ 20,000 กว่ากิโลโคตรคุ้มอ่ะบอกเลยรถสวยมากๆสนใจติดต่อได้ที่เพจร้านขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์สำนักงานใหญ่หรือโทร 0877626376 เบอร์โทรร้าน 043004411 บัญชีร้านขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์กรุงไทยข้างล่างนี้บัญชีเดียวเท่านั้นสำหรับใครหา Yamaha R1 อยู่ผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่ามากๆหาอยู่จัดไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เจอกันคลิปหน้าครับผมไปก่อนครับ